ใครชอบทานน้ำใบเตยมาทางนี้จ้ะ อากาศร้อนๆนะเพื่อนๆ ทานน้ำใบเตยหอมๆ มันสดชื่น ตัวนี้นะเป็นใบเตยหอมของอโนนานะคะ หนึ่งห่อเนี่ยมี 30 ซองชา จะเป็นใบเตยอบแห้งมารูปแบบซองชาแบบนี้นะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เป็นใบเตยอบแห้งออร์แกนิก มารูปแบบซองชา และเขาจะมาพร้อมกระบอกแบบนี้เพื่อนๆ เอาน้องชาใบเตยของเราจุ่มลงไปเลย ทีเนี้ยเราก็จะปิดฝาเอาแช่ตู้เย็นไว้นี่นะคะ เนี่ย พอเอาปิดฝาแช่ตู้เย็นนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราดื่มน้ำหมดใช่ไหม เราก็สามารถเอาน้ำเย็นนะคะ เติมลงไป เราก็แบบเติมดื่มได้ทั้งวันเลยซองหนึ่งนะเพื่อน ตัวนี้จะเป็นใบเตยหอมอบแห้ง ชนิดซองชาใช้ดีมากๆนะคะ คือไม่มีน้ำตาลเพื่อนๆ มาแบบนี้เลยนี่ค่ะ มาพร้อมกระบอกแบบนี้นะเพื่อน นี่เขาจะเป็นแบบนี้เลยมาคู่กัน เราเอาแช่ทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาทีค่อยดื่มนะเพื่อนๆ รอให้แบบน้ำใบเตยออกก่อน แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครจะทานร้อนก็แค่เอาชงแล้วเติมน้ำร้อนแค่นั้นนะเพื่อน แล้วก็เติมน้ำดื่มได้จิบได้ทั้งวันนะคะ ตัวนี้นะเพื่อนๆ ไม่มีน้ำตาล ใบเตยเนี่ยจะลดน้ำตาลด้วยนะคะเพื่อนๆ ใครสนใจกดสั่งที่ตะกร้าเลยจ้ะ